สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูโอจะพาไปเก็บมะนาวนะคะ ซึ่งมะนาวนั้นเราได้ทำการปลูกเองค่ะ มีทั้งหมดห้าต้น เรามาดูกันว่าผลผลิตนั้นจะเต็มตะกร้านี้ไหม ไปกันเลยค่ะ ต้นนี้ยังไม่เก็บนะคะ เราจะไปเก็บต้นข้างหลังก่อน นี่ค่ะผลผลิตของเรานะคะ ต้นมะนาว วิธีเก็บนะคะ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง อันนี้ยังไม่หล่นนะคะ
แดดร้อนอะ
เต็มเลยนะคะ หล่นเต็มเลย ปลูกเองนะคะ โดยไม่ใช้สารพิษนะคะ
ตรงนู้นลูกใหญ่เต็มเลยอะแม่
ใช่ นี่ไง มะนาวบ้านค่ะ โอ๊ะ
<laughs>
โดนเข้าแล้ว
มดแดงเต็ม
บนต้นก็มีอีกหลายลูกเลยนะคะ ซึ่งผลผลิตของเรานั้น ก็นี่เลยค่ะ เป็นแบบนี้เลย นู่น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 เต็มเลย นี่ไงคะ มันอยู่ใต้ต้น เราเข้าไปเอาไม่ได้ เราต้องใช้คาด คาดออกมา แบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บ เก็บ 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 แล้วเก็บค่ะ เก็บ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ให้ตรงนั้นเต็มเลยอ่ะจีบเลย
นี่ไงคะ เอาออกมาให้หมดเลย
แซ่บมากๆ
เยอะมากๆเลย นี่ค่ะ
อ้อมไปอีกฝั่งก็ได้แม่
แล้วค่ะ ที่มันเสียเราก็จะไม่เอานะคะ นี่
เราก็ดึกทิ้งไปเลยนะฮะ
อะไรคือดึกทิ้ง มาเลยค่ะ
เนี่ยมีตัวลูกได้ได้นะมีแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย สนใจสั่งซื้อได้ไหม ขายไหมพี่ภูมิ
นะ ต้องถาม คุณปู่เพราะคุณปู่ เป็นคนรดน้ำสวน
ใช่
แต่ปู่น่าจะให้ขายอยู่แล้ว เพราะว่ามันได้เงิน
เป็นคุณปู่
นะจ๊ะ
จ้ะ นี่เลย แล้วก็ต้องเก็บแบบนี้นะคะเพราะว่า เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้
ไม่เห็นอะ มันไม่โฟกัสอะ แสงแดดนี่ มีแต่ลูกเหลืองๆเลย
ใช่ น้ำเยอะมากเลยนะคะเป็นผลิตผลที่เราปลูกเอง ไม่มีสารพิษ ต้นที่เท่าไหร่แล้วคะ นำเสนอค่ะ ต้นนี้ มะนาวยักษ์ค่ะ นี่เลย
มะนาวเน่าก็มี
มะนาวยักษ์ ซึ่ง ลูกใหญ่มาก นะคะ หนึ่งลูกทานได้หนึ่งตำบล ทางนี้ก็มีนะคะ ลูกนี้สามารถที่จะทานได้แล้วมีความเหลืองแล้ว นี่เลยมะนาวยักษ์ สวนมะนาวของเราเองนะคะ ตอนแรกที่ปลูกไว้คือ ปลูกไว้ทาน ปลูกไว้ทานเอง แต่ว่า ด้วยผลผลิตที่มันเยอะ มากเลย วันนี้เราจะเก็บไปฝากคุณยายนะ นี่ค่ะ มาค่ะ
เออเกือบทับพาวภูมิอ่ะแม่
ลูกไหนที่ ลูกที่อยู่บนต้นนะคะเราก็จะมาเก็บอีก คือ เราสามารถทานได้แล้ว
ร้อนอะ
ร้อน
เขียนไม่ไป
เยอะมากเลย
ร่วงเยอะจนเน่าแล้วอ่ะแม่
ใช่
อีกลูกหนึ่งอ่ะ หลายลูกเลย
โอ้ย
เนี่ยตรงนี้ยิ่งเยอะ
เยอะมากเลยนะคะ
แมงวัน กูร้อนมาก ผิวหนังไหม
มากเลย ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด
เต็มเลย
เลื่อนรถมา
นั่นไปสิแม่โรงเรียนไม่ได้ อ้าวลืม ถ้าถ่ายภาพจากมุมกว้าง ตอนนี้แดดเริ่มร่มแล้วนะฮะ
แดดเริ่ม
ช่วยเก็บสักนิด เดี๋ยวจะเก็บไม่หมด อุ้ยเสียงอะไรก็สะเดิดเบิด อะไรแม่ได้หมดเลย พอแล้วแหละแค่นี้ก็พอแล้ว เยอะมากแล้ว
เก็บให้หมดเลย เหลือไว้ก็เสียดาย โอ้โอ้
แบ่งปันสัตว์มั่งสิ นี่ก็เหลืองพอได้ที่แล้วนะฮะ
มาฝั่งนี้บ้าง อย่าโยนลูก
ไปไหน
ไปทางนี้
แม่เดินนำภูมิไป
ระวัง
โอ้ย ไปถ่ายแม่ยังไงเนี่ย หัวแม่บังมะนาวหมดเลย แดดเริ่มมาแล้วนะฮะแสบตามาก
ยังร้อนมากตอนนี้
แม่ยังมีหมวกแต่ภูมิไม่มีอะไรเลย
นะคะ
มะนาวสามลูกเกิดพร้อมกันเป็นเครือ อุ้ย มีทั้งลูกเหลืองลูกเขียว
ใช่
จะ
แค่เอาหมวกชน มะนาวก็ตกลงแล้วค่ะ
มะนาวมันเหี่ยนะฮะ เก็บทีได้ทีละหลายลูก เร็วๆแดดรีบบัง เอ้ยพัดเมฆรีบบังร้อน
โอ้ยข้างในเอาไม่ถึง เมื่อกี้เราก็ ลืมกวาดออกมา น้ำ
เหรอ สิบนาทีแล้ว
ไปค่ะ เอาไปต้น ที่เหลือ
ไป ไป ให้ผมเดินไม่ได้
มีความหนักมาก
ฮะ มันนี่แค่ต้นเดียว ได้แค่สิบแปดนาที นี่ก็คือบักหู
มีความ
แล้วแม่
มาก
มะเหนียว มะเหนียว ก็ยังเยอะตามเคยนะฮะ
โอเคค่ะ จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย